One, two, three.
สวัสดีค่ะ ปลาตะทองกอไก่ หนึ่ง สอง สาม กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังค้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใจดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเสือคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพาน ตอประตักหุนหัน ทอทางทำรัง ทอมันโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กอนิมนต์ ตอเต่าน้ำท่วม ธอธงแบกถุง หอหีบอดทน ธอธงคนนิยม งองูขาควาย บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาคลุมทาง ฟอฟันสะอาดจัง
พอพาน
วางตั้ง ภอสำเภาวาง
พอฟอฟันสะอาดจัง
ตั้ง ภอสำเภาวางไป มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาว ลอสลีหนวดยาว
วอแหวนลงยาสอสลี
ยาวลอสลีหนวดยาว
ศอศาลาเงียบเหงา
ยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาเป่าขนอ ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต Yeah, I love you, Mommy, so much. Bye bye. Love you. Oh yeah.